มาเด้อค่ะ วันนี้มาเรามาเจอดอกไม้สีเหลืองค่ะ ข้างถนนนะคะ นี่ดอกไม้สีเหลืองค่ะ สวยงามมากนะคะ วันนี้แดดดีดีนะคะ ก็มาเจอดอกไม้สีเหลืองค่ะ แล้วเราจะมาเจอเจ้าผักตัวนี้นะคะ ที่เขาเรียกอะไรกันก็ไม่รู้ เขาเก็บกินกันเนาะ เราไม่กล้ากินนี่ไง สวยงามมากผักตัวนี้นะคะ นี่กำลังขึ้นดอก และเจ้าดอกรับตัวนี้ก็หอมหอมนะคะ เจ้าดอกรับนี่ค่ะ หอมมากค่ะ ดอกรับค่ะ เราไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าเรากลัวเจ้า เขาเรียกว่าเห็บกวางเนาะนี่ สวยงามมากค่ะพี่น้องเนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลยเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ไปก่อนนะ เจ้าต้นรับที่เขามาทำน้ำมันเนาะ คนสวีเดน ประเทศสวีเดนเขาจะเอาดอกไม้นี่มาทำน้ำมันนะคะ ทำน้ำมันนะคะ เราก็ได้ลองชิมแล้วก็ขมๆนะคะ ขมๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้รับค่ะ อยู่ข้างถนนนี่สวยงามมากนะคะ เราไม่เข้าไปค่ะ เรากลัวเห็บนะคะ เห็บก็คือว่ามากับสัตว์พวกกวางพวกเนี้ย สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ สุดยอดนะคะ ดอกไม้สวยมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นดอกไม้ข้างทางขึ้นเองธรรมชาติ แล้วก็ปะปนกับอีกหลายๆดอกที่ยังไม่ออกดอกนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ดอกที่ปะปนอยู่ในนี้ออกดอกเมื่อไหร่เราจะมาถ่ายนะคะ แล้วก็ปะปนไปด้วยตำแยนะคะ ตำแยนะคะ ปะปนไปด้วยตำแยนะคะ เยอะแยะเลยตำแยตรงนี้ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ติดถนนเนาะ มันก็เลยมีเสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์ดังนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่ามันไปถึงไหน นู่นค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดอกรับค่ะ เอามาทำน้ำมันนะคะ ทำน้ำมันเป็นอาหารนะคะ ประเทศสวีเดนใช้ดอกตัวนี้ทำน้ำมันนะคะ มาสกัด มากลั่นเป็นน้ำมันเนาะ จริงๆแล้วถ้าใครสกัดเป็นกลั่นเป็นก็ดีนะคะ ก็จะได้เอามาทำเป็นอาหารได้เนาะ แต่ดอกเราไม่เคยกินนะคะ เราเคยลองเด็ดใบมาตอนที่เขาออกใหม่ๆนะคะ แต่มันจะขมๆค่ะ เราก็เลยแบบขมไม่อร่อยอ่ะ มันฝืนไม่ได้ค่ะ บอกไม่ถูกค่ะ เราลองชิมแล้ว ก็เราไม่ชอบเนาะ ไม่ชอบคือไม่ชอบ นี่ค่ะ สวยงามไปถึงนู่นเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เห็นไหม อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีการปลูกค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ดีๆอย่างนี้นะ สุดยอด แล้วก็มีดอกไม้หลายๆชนิดแซมอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ออกดอกเนาะ เดี๋ยวเรารอให้ดอกไม้ที่แซมอยู่ข้างล่างออกดอกเมื่อไหร่เราจะพามาชมเนาะ วันนี้เราก็พาชมดอกรับไปก่อนเนาะ ดอก สีม่วงๆเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แซมขึ้นมาหน่อย สวยงามนะคะ แต่มีไม่เยอะ ก็มีอยู่แค่ตรงนี้เนาะ แต่ไอ้เจ้าดอกรับนี่เยอะมากเห็นไหม เหลืองสวยยาวไปถึงนู่นนะคะ นู่น ยาวไปถึงนู่นเลยเนาะ สุดยอดมาก ตรงนี้ ก็เป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่มีใครได้ปรุงแต่งมันเนาะ ยิ่งอากาศดีๆอย่างนี้เนาะ เรามายืนอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีเสียงรถก็จะได้ความสงบไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาเข้าป่านะ วันนี้เราพาชมดอกรับไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย เหลืองสวยงามมาก อันนี้ข้างทาง ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ สวยงามมากมายเลยค่ะ แดดร้อนค่ะ ถ้าไม่มีลมนี่จะร้อนมาก แต่ถ้ามีลมนี่จะทำให้เรารู้สึกเย็นๆเนาะ แล้วก็จะมีดอกไม้ แล้วก็จะมีตำแยแซมอยู่ข้างล่างนะ อันนั้นยังไม่ออกดอกนะ เวลาเราพูดเราก็จะได้กลิ่นดอกไม้เนาะ ยาวไปถึงนู่นเนาะ ผีเสื้อเยอะนะคะ แต่ว่าเราถ่ายไม่ทัน สวยงามค่ะ ยาวเหยียดเลยเนาะ ธรรมชาติสร้าง วันนี้เราก็พามาชมดอกรับนะคะ